จิตวิทยาในการคิดบวก เป็นวิธีคิดที่จะช่วยให้บุคคลสามารถมองเห็นศักยภาพ และการสร้างทัศนคติที่ดีต่อสิ่งที่พวกเขาพบเจอในชีวิตประจำวัน การมีจิตวิทยาในการคิดบวก ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นี่คือข้อสำคัญที่สรุปจากแนวความคิดนี้ ข้อที่หนึ่ง การยอมรับความท้าทาย ฝึกคิดโดยมองเห็นความยากลำบาก หรือปัญหา เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ข้อที่สอง มีทัศนคติที่ดีต่อความล้มเหลว การมองความล้มเหลวเป็นสิ่งของกระบวนการเรียนรู้ และเป็นประสบการณ์ที่มีค่าซึ่งสามารถนำมาซึ่งการเติบโตในอนาคต ข้อที่สาม กำหนดเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่ชัดเจน และแผนการที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาตนเองและการบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น ข้อที่สี่ รักษาความสัมพันธ์ที่ดี และสนับสนุนการมีความสัมพันธ์ในแง่บวกกับผู้อื่น ช่วยเสริมสร้างและกำหนดทิศทางในชีวิตที่เป็นมิตรและสร้างสรรค์ ข้อที่ห้า ฝึกฝนความกตัญญูและการยอมรับ ความสามารถในการยอมรับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และฝึกฝนในการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ข้อที่หก การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การลงทุนเวลาและพลังงานในการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะ และคุณธรรมเป็นวิธีสำคัญในการสร้างชีวิตที่มีอนาคต ข้อที่เจ็ด การหาสมดุลในชีวิต การหาความสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว ความพอดีโดยไม่หักโหมตนเองด้วยการทำงาน หรือขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ บทสรุป จิตวิทยาในการคิดบวก ไม่ได้หมายความว่าต้องมองโลกในแง่ดีเสมอไป แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับความจริงแห่งชีวิต พร้อมกับพัฒนาวิธีคิดในการมองหาโอกาสและคุณค่าในสถานการณ์ต่างๆ การประยุกต์ใช้จิตวิทยาในการคิดบวกให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องคำนึงถึงการผสมผสานหลายปัจจัยร่วมกัน รวมถึงการมีเป้าหมายที่ชัดเจน การพัฒนาตนเอง การรู้จักขอบเขตของตนเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ นี่คือกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่มีความสุข และความสำเร็จในระยะยาว